ยอดขายเท่าไหร่นะ
ตั้งแต่เป็นบริษัทมานี้ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ900,000 กว่าบาท
แล้วเมื่อกี้7 ล้านคืออะไร
เมื่อกี้จากนั้นก็คือระยะเวลาตั้งแต่8 ปีที่เราทำมา
น่าจะเข้าใจผิดพลาด
ถ้าอย่างนั้นต้องบอกว่า 900,000 นะครับ
ต้องบอกก็ขายต่อปี
<laughs>
900,000นี้กี่วันแล้วฮะกี่เดือน
ภายในระยะเวลาเฉลี่ยแล้ว เดือนละ เท่าไหร่ ขอเชิญทีมงานมาช่วยตอบคำถามหน่อยค่ะ
900,000นี้กี่เดือนเอาตอบนิดหนึ่งฮะ
ที่เราเปิดบริษัทตั้งแต่วันมกรานะครับเนาะก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ6 7 8 หมื่นตอนนี้นะครับผม
6 7หรือ8ฮะ
น่าจะ 80,000 นะครับผมต่อเดือนนะครับ
คืออยากจะมาหาเงินทุนหรือว่าอยากจะมาหา partner หรือว่าอะไรครับอันนี้ผมเริ่มงงนิดเพราะมันเล็กมันค่อนข้างจะเล็กนิดนึงนะ
เราต้องการเงินทุนค่ะเพื่อเพิ่มเครื่องจักรหรือแม้แต่วัตถุดิบที่เราสต็อกเหตุผลที่เราสต็อกอยากสต็อกมากขึ้นก็เพราะว่าเรามียอดออเดอร์ที่มากกว่าที่เรามีสต็อกในตอนนี้
ถ้าเราได้ครบหมดแล้วเราจะมียอดขายเท่าไหร่ครับ
ยอดขาย3 ปีแรก
เอาปีแรกก่อน
ปีแรกใช่ไหมคะอย่างน้อยก็ขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
บริษัทจ่ายเงินเดือนให้ป่ะครับตอนนี้
ค่ะจ่ายค่ะ
ผมยังมองไม่ออกเลยว่าสมมุติว่าขยายเป็นไอ้1.8 ล้านเนี่ย margin สัก 30% ได้ไหมครับ
จริงๆต้นทุนกาแฟครับมัน พอเป็นส่วนปุ๊บมันไม่เกิน 30% หรอกครับ
ค่าใช้จ่ายบริษัทอย่างค่าเงินเดือนค่าพนักงาน มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าขาย1.8 ล้านแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่
ค่าเงินเดือนคนงานนะฮะแล้วก็ทีมงานก็น่าจะประมาณอยู่ที่ 100,000 เนี่ยครับ
ขายได้ 70,000 อย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จ่ายเงินเดือนยังไม่พอพวกเราเลย
แล้วต้นทุนวัตถุดิบล่ะฮะทุกเดือนที่เราขาย 70,000 เนี่ยต้นทุนของเราเท่าไหร่
ต้นทุนน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 50,000
ต้นทุน 50,000 ถ้าก่อนเรามี
ครับผม
20,000 ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะ แสดงว่าทุกเดือนนี้ต้องขาดทุนอยู่พอสมควร
กำไรอยู่ประมาณ20
ยังกำไรได้เหรอ เพราะผมบวกลบนี่ไม่น่าจะมีกำไรนะ
เอาจริงๆนะไอ้การที่คุณจะมารายการ Shark Tank แล้วคิดว่าจะเอาเงินไปเนี่ยมันต้องมีแผนบางอย่างลองคุณ3คนมาเป็น Shark เนี้ยแล้วผม present ให้คุณฟังแบบเนี้ยมันน่าลงทุนไหม ตอนนี้สิ่งที่คุณมามันเร็วเกินไปมากๆไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามการเตรียมตัวก็ ผมว่าก็ยังแบบตอบเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาตัวเลขก็ไม่ค่อยชัด